สวัสดีจ้า เพื่อนๆ วันนี้ครัวสัมมปิจะมาทำเมนู ปลาจ้า ปลานึ่งขิงจ้า วันนี้ไปตลาดได้ปลามา นึ่งขิงก็ใส่ของที่มีเนาะ ขิงซอย มีหมูเหลืออยู่หน่อยก็จะใส่หมูเข้าไปด้วย แล้วก็ต้นหอมผักชีขึ้นฉ่ายจ้า ง่ายๆจ้ะ วันนี้เมนูง่ายๆ แล้วก็จะมาทำการ คลุกปลาหมักปลาเนาะ ก่อนจะไปนึ่ง ใส่เกลือ ซีอิ๊ว น้ำมันหอย ก็จะ ก็ น้ำตาลทรายหน่อยนึง ผงนัว รสดีนิดนึง แล้วก็พริกไทยป่นนิดหน่อย แล้วก็จะมาทำการคลุกจ้ะ ปกติก็จะใส่เห็ดด้วย แต่วันนี้ไปตลาดค่ำไม่ได้เห็ด เลยไม่ได้ใส่เห็ด
หอมไหม
ฮะ
หอมเห็ดหอม
หอมอะไร
เห็ดหอม
อ๋อ เห็ดหอมได้ได้ มีเห็ดหอมใส่เห็ดหอม โอเคเลย ถ้ามีเห็ดหอม เอาแช่น้ำไปเลย เดี๋ยวค่อยเอาใส่ทีหลัง เสร็จแล้วเราก็เอาหัวหอม ใส่หมูสามชั้นจ้ะ พอดีหมูมันเหลือติดตู้เย็นแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น <laughs> เท่าที่มี ง่ายๆ แบบบ้านๆเนาะ ใช้วิธีกดเอา มันจะได้กลัวไอ้นี่มันแทงมือเหงือก <laughs> แล้วก็โรยขิง ลงไป วันนี้อาหาร คนท้องไม่ดี บ้านนี้คนท้องไม่ดีกรดไหลย้อนโรคกระเพาะกันก็เลย กินอาหารแบบจืดๆเผ็ด
ช่วงประจานบ้านหลังนี้
เผ็ดจากขิง เพราะว่าขิงมันก็จะช่วยโรคกระเพาะได้เนาะ กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออะไรพวกนี้จ้ะ เดี๋ยวจ้ะ เนาะ เสร็จแล้ว แล้วก็ เอามาใส่ถาดนี่เลยจ้ะพร้อมจะนึ่ง นี่
สวยงาม
เนี่ยจ้าหมูขิง ต้นหอมเดี๋ยวเห็ดหอมเราค่อยตามทีหลังเนาะ
ค่าส่ง
อาหารง่ายๆจ้า แบบบ้านๆ ผักอันนี้เอาไว้โรยทีหลังหลังจากปลาเอ่อเกือบ สุกแล้วแล้วเราโรยโรยเสร็จแล้วเราก็นึ่งให้ผักมันสุกนิดนึงก็โอเคใช้ได้จ้ะ เราไปนึ่งก่อนเดี๋ยวเห็ดหอมค่อยตามทีหลัง นี่จ้า เนาะ ปลานึ่งขิงซีอิ๊วหมู รวมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็เลยเรียกปลานึ่งขิงมันก็จะมีปลานึ่งซีอิ๊วเนาะซีอิ๊วแต่ว่าเขาไม่ใส่หมูอันนี้แบบกินตามใจชอบ อยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นสูตรง่ายๆ
อ้าวมันลวกมือ
อันนี้สูตรครัวสัมมปิของเราจ้า เพื่อนๆอยากทำทานก็ทานได้เลยนะจ๊ะ เพื่อสุขภาพจ้า เอาเห็ดหอมโรยจ้า สุดยอดนึ่งต่อไป เดี๋ยวรอปลาสุกจ้าเพื่อนๆ ว้าวนึ่งปลาสุกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเนี่ยจ้า แล้วเราก็จะโรยผักกันนะจ๊ะ โรยผัก โรยผักแล้วเราก็จะไปนึ่งต่อจ้า โรยต้นหอมผักชีและขึ้นฉ่ายจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้ะนึ่งต่อจ้าให้ผักสุกนะจ๊ะ ปลาก็สุกจ้า โอเค สุกแล้ว ว้าว
ใส่จานอะไรเหรอ
นะ
ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับ
ไปเลยอาบน้ำเลยไป
เอออาติ๊กอาบน้ำเลยอาบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมากิน เอาโชว์ก่อน
พรุ่งนี้วันพุธ วันพุธโทรไปนั่นเหรอ
คนจะไปสังเกตการสอนเอาใส่นี่บอกประหลอด มันแบนไปบอก
ได้นี่แหละเอาใส่ เอายกออกไปที่นี่ก็ได้
ยกออกไปหมดชามเลยนะ
เสร็จแล้ว
ความ
เอาไป เอาลองลองอย่า เดี๋ยวนะ จุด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 อย่านะอย่านะอย่าว้ายหก
โอ้ย
อย่านะเอาป้าเลยก่อนละ
เพราะว่าละจับอันนี้
นี่ โอเค ต้องมีวิธี ต้องมีวิธีผ้าไปไหนล่ะ ผ้าผ้าไปไหนล่ะ
ผ้าอะไรผ้าทำไม
เมื่อกี้ที่ผ้าป้าป้าเอาผ้าเอาผ้าจับกับผ้า เอา
ไม่เห็น
ผ้าไปไหน
นี้ วันนี้ก็ยั่วแมวอีกแล้วครับ
ไปไปกินด้วยกันจ้า
ก็คือรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบ รากที่เป็นบวก
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า
มามากินก่อน
ไม่หรอ
การดกินข้าว
กัดอีกแล้ว
บอล อัดคือคักแท้
อันนี้ของใครนี่
กางเกงใน
ไม่เหรอ
ของแม
อยากใส่ก็ใส่
่
อ้ายลายดอก มาจ้าเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันจ้าวันนี้
อี เห็นไหมถูกต้องเลย
ทานข้าวกับครอบครัวนะจ๊ะนึ่งปลาจ้าปลาหรือปลานึ่งขิงเนาะ ยั่วๆจ้าเพื่อนๆมาจ้าเนี่ยจ้าเพื่อนๆเนาะมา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 แซ่บๆกันอ่ะลุย
พ่อต้องติดไฟอีกหลอดหนึ่งเด้อ
ใช
อาติ้งเร็ว
่
เอาเอา
มันมืดนะพ่อ
อาติ้งนั่งตรงนู้น
อืม
เลย
อืม
อาทิตย์ขยับมาให้อาติ้งนั่ง
อืม
ก่อน
เติบมาให้อาติ้งนั่งตรงนี้
มีแบบเดียว
เอออ่า
ชิมสิ
เป็นไง แซ่บบอแซ่บบอนี
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
่ ว้าว ไม่รอแล้วนะกินแล้วนะ
เลย
อืม
อ้าว
อืม
ใส่แจ่วด้วย
แต่เรา กางเกงเราก็ไม่
เอาจานไปให้อาปิ้ง
เรา
เสียใจด้วยนะจ๊ะกราฟกราฟไม่กิน
เมนูรักษาสุขภาพ
อื ม
จริงๆมีกลิ่นสมุนไพรด้วยอะ
อือหือ
หอมมาก
กิน
อืม
ขิง
กินอย่างเงี้ยไม่เจ็บท้องไม่เป็นอะไรเลยบอกเลย
ขิงขึ้นฉ่าย อืม
แถมเป็นสมุนไพรแบบ
อืม
แบบเนี้ย ชอบเผ็ดก็ใส่แจ่วลงไป
อืม
เข้ากันก็เข้ากันเหลือเกิน
เนี่ย อืม อาติ้งจะกินข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเหอะพ่อจะได้รู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆอืมมันได้คลุก
อร่อยจริงๆข้าวเจ้า อืม ยั่วยั่ว ระวังก้างคนได้เด้อ ตามองไม่เห็นนะเนี่ยมัวมาก
อืม
มองไม่เห็นเลยเนี่ย เดาสุ่มเอานะเนี่ย
พ่อ มีการเรียกร้องติดไฟเพิ่มค่ะอีกหลอดเลย
ด้วยเหรอ
อ่า
ได้เลย
นี่ติดตรงหน้าห้องครัวนี่ต้องการตรงนี้
ป้า
เอาสปอตไลท์เลย
เอาป้ามองไม่เห็นจริงนะเนี่ย
ใช่
อืม
ได้ครับ
ก็ก็ไม่เห็นก็เลยได้ใส่แว่นเนี่ย
ผสมก็
อืม
เริ่มแล้ว
ไม่ใส่แว่น อืม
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 ชอบกลิ่นอันนี้มากเลยอ่ะ
กินแล้วกินขิง
กลิ่นขิงผสมเห็ดหอม
กับ
อืม
กับขึ้นฉ่ายอืม
ผสมผักผสม
นั่นแหละแม่อยากกินขิงจนคิดว่าอยากจะกินข้าวต้มหรือที่มันมีขิงอะนะ
ต้นหอมผักชี อืม อืม
ว่าจะปลูกขิง
เนี่ย
ด้วย
เยอะๆ ยอด
ต้นขิงอะเกิดไม่ทันป้า
<laughs> มันจะ มันจะเป็นไม่ทันแล้วเนาะ
ผักแพรวก็เกิดไม่ทันป้า
อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรนะคะ
ปลาปลานึ่ง นึ่งขิง
อืม
หรือจะเรียก
เนี่ยตัวนี้นะยาย
หรือจะเรียกปลานึ่งซีอิ๊วก็ได้
กินต้องชอบแน่ๆเลย
ยายบุตรใช่ไหม
อืม
ยายบุตรหรือยายใบ
อืมยายบุญนะ
ไอ้บุญ
ก็ชอบกินปลานิลไง
อืม
ชอบกินผัก
มันเนื้อมันอ่อนจะเคี้ยวง่าย
ข้าวเหนียวซึ่ง
โอเค
อ่ะแจ่ว
มาเลย
ข้าวเจ้าเหรอพ่อแม่
ตรึบ
เอาข้าวเจ้าก่อนก็ได้
ข้าวเจ้าจะพอกันไหมล่ะ
ได้ไหม
ได้
ข้าวเจ้าจะพอกันไหมล่ะ
พอกินข้าวเหนียว
เอาข้าวเจ้าก่อนทอด
ข้าวเหนียวอ่ะแจ่ว
ก็มีอยู่เด้ข้าวเจ้า
อ่ะติ้งแจ่ว
โอเค
แจ่วอ่ะติ้ง
มา
อืม
ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
อืม
อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยอะ
ข้าวเหนียวร้อนๆถึกใจอาติ้งขนาดแต่แต่ไม่
อืม
ชอบจังอ่ะ
ถึกใจแม่กับลูก และป้า
อืม อืมพอดีเลยพอดีข้าวเหนียว ข้าวเจ้าเราเยอะ
ข้าวเจ้าเราเยอะใช่ไหม
เจ้าเราเหลือเยอะอยู่
กินข้าวกินข้าวเจ้าหน่อยใช่ไหม
อืม
ไม่มีคนแย่งเหรอ
ให้เขาเนี้ย
ข้าวเหนียวเราจะได้กินคนเดียวสบายใจ
ตอนเกี่ยวข้าวก็ไล่พ่อไปเกี่ยวแต่ข้าวเหนียวเราเกี่ยวข้าวเจ้า
ทีนี้ ทีนี้สงสัยเขา
ปีปีนี้เราต้องทำนาช่วยกันด้วยเพราะเรากินข้าว
เออ เกี่ยวเอาเลยเด้อข้างบนนะ เอาไว้ให้แล้ว
ข้างบนนี่คือมันไม่สวยแล้วให้เราเกี่ยวใช่ไหม
ก็ อืมข้างบนสวย
เราไปเกี่ยวเราไปเกี่ยวกลางคืน ไปเกี่ยวตอนเย็นติดสปอตไลท์ไปเกี่ยวกันเลยนะทิพย์เนาะ
อืม
อืม
อืมโอเค
เออเป็นความคิดที่ดีนะ
กลางวันทำงาน
เอ้า กลางวันทำงาน
กลางวันไม่ไม่ว่างนะเกี่ยวกลางคืนนะ
อืม
กลางคืนเราก็ไปเกี่ยวข้าว
อืม
ก่อนจะเกี่ยวข้าวใช่ไหมให้อาติ้งเอาไม้แบบรืบไปก่อน
หน้าก่อน
นาบนาบต้นข้าวก่อนนะเพราะเพราะว่า กลัวงูพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอเราเราต้องเอาไม้
อ๋อ
เอาใส่รองเท้าเนาะ
นาบต้นข้าวไปก่อนแล้วเราค่อยเราก็ไปเกี่ยว
โอ้ยพูดอย่างงี้ตอนเย็นดีกว่าไม่เอาเอาตอนเที่ยงเอาตอนเที่ยงดีกว่า
เอา
เฮ้อกลางคืน
เอางี้
มันไม่แดด
หกโมง
รถไถดีกว่า
ร้อน
หกโมงเย็นลงไปห้าโมงหกโมงเย็นเนาะอืม
เดี๋ยวสองสามต้นเนาะ
ไม่พ้นรถเกี่ยวหรอก
ไม่พ้นรถเกี่ยว
ใช่แล้วไม่ควรรถเกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวกับใครบ่
อืม
ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเลย
แล้วว่ารถเกี่ยวมันเราเกี่ยวเอามันมันข้าวมันสวยเลย
เราไม่เกี่ยวแต่รถเกี่ยวนะ
ใช่ไหม รถเกี่ยวนะ
มันเกี่ยวข้าวมันจะสวยมัน
อืม อร่อยอร่อย
ไม่มีเห็นไม่มีอะไรนะ
เข้าไปเลยทำไมตาแดงอะ
หึ
ทำไมตาแดง
อะไรหรอ
เออ
แกจ้องมากจะทำงานแกใช้วิชาแกไปเรียน
ตาเหลืองแดงนะ
อ๋อ มันจะร้อนแสงไฟ
โฟม พ่อใช้วิชามาร
อืม
ไม่รู้ว่าทาแป้งเข้าตาหรือว่าแป้ง
อืม
อะไร
พ่อใช้วิชามารวันนี้น่ะ
อืม
เพิ่งไปอบรมมา
อืม
เลยใช้วิชา
อืม
เออเนาะ
ระวังข้าว เอาไป ใช้วิชาความรู้
ขอข้าวเจ้าอีกแล้ว
ขอข้าวเจ้า
ถ้าหาข้าวเจ้าข้างหลังห่อ
อยู่ข้างหลัง
เอาข้าว
เป็นอาทิตย์
แบบนี้แหละ
ไม่พูดไม่จาเลย
อร่อยค่ะ
ชื่อใจ
ไม่พูดไม่จากับใครเลยไม่ไม่เผ็ดถูกใจ
ไม่เผ็ด พอดี
เนาะโฟมไม่เผ็ดถูกใจ
อืม
จักปรุงมาจากไซดอก
ถูกใจโฟมกับแม่วันนี้อาหาร
ใช่อร่อยมากเลยอะ
เสียใจกับกั๊กอย่างแรงวันนี้
ก็ไม่กิน
มันมามันก็หิวแล้วมันก็ใส่ทอดเนื้อหมูเด้
อืม ไม่น่ากระทุ้งกระทะเพิ่มก่อน
อืม
เนาะโฟม
ใช่
นะฮะตั้งแต่เมื่อเช้านี้
อืม
สองอันจะได้ไหมบอกเลย
บอก อ๋อสองอันนะโอ้
สองอันเลยเด้อกระทะน่ะ
ทอดน้ำทอดหมู แม่ว่าจะเก็บมันร้อนอยู่มันร้อน
อืม
ก็เลยเอาวางไว้
อืม เมื่อคืนไม่ติดอยู่ ทอดแล้วเที่ยง
สูตรน้ำกลิ่นขิง
โอเค เพื่อนๆ
เอาโอเค
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย อร่อยมาก กดตัวแดงนั่นเลยปิดเลย โอเคบาย
โอ้โห
จะมี